มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดให้แม่ท้องลงทะเบียนฉีดซิโนฟาร์มฟรีค่ะ ประกาศเชิญชวน สตรีมีครรภ์ตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายผ่านทางเพจ Facebook ของโรงพยาบาล จุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ข้อความนะคะว่า เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกสี่ ขอเชิญชวนคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป ลงทะเบียนเข้ารับวัคซีนซิโนฟาร์ม โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ได้ตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ผ่านทาง ไลน์ Official โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ถึงคุณแม่ที่ลงทะเบียนเข้ามาทุกท่าน ให้เข้ามาดำเนินการทำแบบคัดกรอง แล้วก็ใบยินยอม และนัดหมายการเข้ารับวัคซีนต่อไปค่ะ ทางนี้เงื่อนไขการเข้ารับสิทธิ์นะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ต้องมีอายุตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ เข้ารับบริการที่ศูนย์วัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์ม บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน อาคาร เก้า ที โอ ที เดิม ถนนแจ้งวัฒนะเท่านั้น ในวันฉีดวัคซีนกรุณานำเอกสารการฝากครรภ์และบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อแสดงเป็นหลักฐานในการเข้ารับวัคซีน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ